สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านครับ สวัสดีไปยัง FC แดนไกลอยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะครับนี่ วันนี้พาน้องยูไปหาหมอแต่เช้านะครับ เพิ่งเสร็จจากธุระนู่นอยู่ฝั่งนู้นครับ ได้ยินเสียงทักทายแล้วอยู่คนละฟากกัน ยังอยู่หลักเดิมนะครับ ยังอยู่หลักเดิม ได้เนาะซูมมาได้เนาะ ไหนซูมไม่ได้เลยครับพรทิพย์ของเรา หลักนี้2 วันนะครับนี่ หลัก2 วันแล้ววันนี้เข้าวันที่3 3 วันจะเปลี่ยนหลักครั้งหนึ่งนะครับบริเวณนี้แล้วแต่หญ้านะครับแล้วแต่หญ้าแล้วแต่อาหารการกินของเขา นี่นะครับอยู่คนละฝั่งกัน ถ้าไปย้ายหลักถ้าเรามาฝั่งนี้เราก็ต้องว่ายน้ำไปเปลี่ยนนะครับนี่ อยู่คนละฝั่งกับพี่ใหญ่กับแม่วาดนะครับ พรทิพย์เอ้ย พรทิพย์ สบายดีไหม เดี๋ยวบางทีตอนเย็นจะไปฝั่งนู้นแล้วเอามันแก้วไปให้นะครับ ไปฝั่งทางนู้น ไปฝั่งทางนู้นมันถึงจะเอาไปให้ได้นะครับตอนเย็น ตอนเช้า เราจะมาฝั่งนี้นะครับมาฝั่งพี่ใหญ่กับแม่วาด วันนี้ก็ขอบคุณ FC นะครับมีมันแก้วมาติดไม้ติดมือมาฝากนะครับ ฝากพี่ใหญ่กับแม่วาดคนละถุงนะครับ พรทิพย์ส่วนพรทิพย์จะมาตอนเย็นครับจะไปฝั่งนู้น หญ้าเหลือเฟือครับนี่ บริเวณช่วงนี้ก็ทำนาปลังก็ยินเสียงสูบน้ำนะครับเข้านาปลังยินเสียงทำนาปลังปลาขึ้นตัวใหญ่มากครับนี่ ทำเบ็ดมาปักแถวนี้สัก 4-5 หลังนะครับวันหลัง เอาแบบ ใหญ่หน่อยเพื่อได้มาเพื่อได้กับข้าวติดไม้ติดมือนะครับ นี่นะครับผูกอยู่ใกล้น้ำอันนี้น้ำมูลนะครับอยู่ใกล้น้ำเราไม่ต้องเป็นห่วงเรื่อง น้ำเรื่องอาหารนะครับนี่อยู่ใกล้น้ำกินเวลาไหนอยากเวลาไหนอยากอาบเวลาไหนคือ ได้24 ชั่วโมงเลยครับนี่เราจะผูกหลักใกล้น้ำ ตรงนี้เรือหาปลาก็มีครับเขาจะรู้บริเวณนี้ชาวบ้านที่หาปลา เขาจะรู้นะครับ เพราะเราไม่ใช่เพิ่งลงมานะครับไม่ใช่เพิ่งพาช้างมาเลี้ยงบริเวณนี้นะครับ เรามาเข้า 3-4 ปีแล้วนะครับชาวบ้านเขาก็จะรู้นะครับ ก็จะไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ เขาจะรู้กันบริเวณที่เราพาช้างมาผูกนะครับมาเลี้ยง เราจะเข้าใจนะครับเราต้องผูกเราต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชาวบ้านหาอยู่หากินด้วยนะครับหาอยู่หากินด้วยเราก็ต้อง มีน้ำจิตน้ำใจ ให้เขาหากินบ้างนะครับ ไปแล้วพรทิพย์ดูพี่ใหญ่ไม่วาดก่อน ว่าตอนเย็นจะเอามันแก้วไปฝากตอนเย็น วันนั้นก็เละตอนเย็น ตอนเย็นจะข้ามไปหญ้าเยอะนะครับวันนี้ไปนี่ไปซ้ายมือทำเลทางนั้นนะครับนี่ซ้ายมือ ทำเลพอได้กินครับอาหารธรรมชาติไม่มีปัญหา แค่ขยันหมั่นเพียร ไปเวียนมาเยี่ยมเยียนครับมาดูแล ช่วงนี้ก็จะเช้าเย็น นะครับมาโยนหญ้าพี่ใหญ่ เพราะพี่ใหญ่ตกมันอยู่นะครับไปต่อที่พี่ใหญ่และแม่วาดกันเลยครับ มาถึงพี่ใหญ่นะครับนี่ วันนี้ เอามอเตอร์ไซค์คู่ใจลงมาถึงนะครับนี่ ยังดีหน่อยเปลี่ยนล้อใหม่นะครับก็เลยมาถึงพี่ใหญ่ได้นะครับนี่ เปลี่ยนล้อใหม่สะดวกสบายนะครับ เราไม่ต้องเหนื่อย เราเปลี่ยนเป็นล้อวิบากนะครับนี่ เหมาะกับการดินทรายนะครับดินทราย ทำไมเราต้องเปลี่ยนใหม่ เพราะว่าต้อง บางทีเราไม่ต้องแบกมาไกลนะครับรถมาถึง บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้อง อันนี้นะครับในการสะดวกในการทำงานของเรา การทำงานเราก็ต้องรู้นะครับ ไม่ใช่ไป ใช้จ่ายแบบสิ้นเปลืองนะครับเราต้องรู้ว่าการทำงานของเรา บางสิ่งบางอย่าง พี่ใหญ่เอ้ยมันแก้ว สุดยอดมากเมื่อวานเล่นอะไรเมื่อวานนี่เฮ้ยนี่ครับมันแก้ว ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับนี่มันแก้ว ติดไม้ติดมือมาฝาก ทุกวันนะครับ มันแก้วขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะครับนี่ ผู้สนับสนุน เวลาเราลงทุ่งนะครับติดไม้ติดมือมาให้พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ช่วงนี้ไม่ค่อยกิน หญ้ากินอ้อยเท่าไหร่นะครับนี่ เริ่มจะออกหนักแล้ว นู่น วาสนาเราอยู่นะครับวาสนา เดี๋ยวก็เอาวาสนา ไปเอาหญ้ามาไว้ให้พี่ใหญ่นะครับหญ้ากับอ้อย กินบ้างทิ้งบ้างไม่ เป็นไรนะครับนี่เขากินไม่ค่อยเต็มที่แล้ว เพราะว่าตกมันหนักนะครับนี่ ของแม่วาด ของพี่ใหญ่นะครับคนละถุงนะครับพรทิพย์ตอนเย็นนะครับพรทิพย์ การทำงานเราต้องรู้นะครับ อันนี้อาจจะสายหน่อยนะพี่ใหญ่แต่น้ำถึงนะครับน้ำนี่ น้ำถึง ติดเล็กๆน้อยๆไม่รู้จักปลดไม่รู้จัก แกะเชือกออกนะครับไม่เหมือนแม่ว่านนะครับติดเล็กๆน้อยๆก็อยู่นะครับ นี่ยังดีหน่อย น้ำถึงนะครับนี่ รอให้ลงน้ำดูไม่ลงนะครับ น่าจะกินน้ำแล้วเขาไม่ร้อนนะครับถ้าร้อนเขาจะพ่นน้ำกระตุ้นดูน้ำมันไหลนะครับที่ลึง ที่ขมับเขาแบบ ร่างกายสมบูรณ์เต็มที่ครับน้ำมันจะไหลสะดวกไม่มีการว่าไหลกระปิดกระปอยนะครับ ไหลแบบน้ำก๊อกเลยทั้งขมับทั้งลึงนะครับช้าง อยู่ที่ร่างกายนะครับร่างกายสมบูรณ์ กินเต็มที่สมบูรณ์เขาก็จะหยุดก็จะไหลแบบสะดวกนะครับไม่ใช่ว่าไหลหยุด ไหลๆนิดหน่อยๆนะครับนี่เต็มที่เลย <coughs> เต็มที่เลย อากาศครึ้มๆนะครับวันนี้ฝน อากาศครึ้มๆตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อาหารการกินเริ่มจะชะงักแล้วการกิน เล็กๆน้อยๆขับน้ำมันออกอย่างเดียวนะครับนี่ดูที่ลึง ไหลปกปกปกเลยครับนี่ ซูมโทรศัพท์มันก็ซูมไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้เก่งด้านโซเชียลไม่เก่งโทรศัพท์นะครับนี่ เราเก่ง มาด้านทางด้านช้างนะครับก็เลยทำไม่เป็น เสบียงพี่ใหญ่ถึงแล้วนะครับนี่ จัดไปแล้วเสบียง ถึงใบจะแห้งแต่ยังต้นยังกินได้นะครับ ลงสูงหลายวันแล้วนะครับนี่ พาไม่วาดมาเยี่ยมพอได้กำลังใจนะครับนี่ เล็กๆน้อยๆอาหารการกินช่วงนี้ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับนี่ ดูเนื้อตัวไม่วาดนะครับ ขนาดอาหารธรรมชาตินะครับดูท้องนะครับไม่วาด ส่วนพี่ใหญ่เราไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นช่วงนี้ กินพออยู่ได้นะครับช่วงตกมันเป็นบางเชือกนะครับ เชือกไหนกินได้ก็จะตกมันนานนะครับบางเชือกนี้อาจจะกินพออยู่ได้นะครับ เบื่ออาหารนะครับนี่ช้างแต่ละเชือกเวลาตกมัน ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันบอกเลย แต่ละเชือกเวลาตกมันไม่เหมือนกันนะครับ อาหารการกิน นี่นะครับธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติให้ธรรมชาติบำบัดนะครับ ผูกยาวนะครับ ต่อเชือกประมาณ40 เมตรได้หน้าประมาณครับ ต้นหลักเราอยู่นู่นนะครับ โซ่กับเชือกต่อมานะครับ ดีหน่อยที่ เวลาติดนี้พี่ใหญ่จะไม่รู้จักแกะเองนะครับ จะไม่รู้แกะเอง ถึงจะเป็นต้นเล็กๆก็ช่าง จะไม่แกะ จะติดอยู่อย่างนั้นนะครับ ถ้าควานไม่ไปช่วยนะครับ ถ้าควานไม่ไปช่วย ช่วงตกมันนี้รักควานมากนะครับ ช้างเชือกนี้ เวลาตกมันนี่ รักสุดหัวใจเลย เดินไปทางไหนไปทางนั้นตามนะครับ สัมผัสดีมากเวลาตกมัน ถ้าเราไม่รักจริงยากนะครับ ที่จะมาแบบ ช้างอยู่กับป่าเวลาใจกลัวไม่ได้บอกเลยครับ ใจเรากลัวไม่ได้ บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องสู้กับใจตัวเองนะครับนี่ แล้วแต่จังหวะนะครับ จังหวะที่ ดูจังหวะด้วย ห้ามประมาทนะครับ ช้างตกมันเป็นอะไรที่เดาใจยากนะครับ ช้างตกมัน ถึงเราจะ รู้ใจแค่ไหน เราก็บอกใจตัวเองเสมอนะครับ เวลาตกมันห้ามประมาทเด็ดขาดสติ และขาต้องเร็วนะครับ ขาต้องเร็ว ขาต้องไว แต่ใจต้องสู้นะครับ ดูออกลึงนะครับ ออกลึงแบบ เยอะมากนะครับ ออกลึง สมบูรณ์นี่นะครับ ร่างกายช้าง จะรู้ได้จะสมบูรณ์จะแข็งแรงดูช่วงตกมันนะครับ น้ำมันออก ช้างถึงจะอ้วนแค่ไหน ถึงเวลาตกมันไม่ตกนี้ ถือว่าแปลกนะครับ ถือว่าแปลกมาก ดูอ้วนท้วนสมบูรณ์ถ้าไม่ตกมัน มันก็เป็นอะไรที่ผิดธรรมชาตินะครับ นี่ดูแม่วาดเรายืนกินสบายๆนะครับ เสร็จงานแล้วนางบอก เดี๋ยวเสร็จงานก็ไปนู่นครับ อยู่กับหลักตัวเองอีก กินพอหอมปากหอมคอนะครับทำงานแล้ว โอ้ย อีเนาะ เก็บมาเก็บมา เก็บมา เก็บมาเก็บมา อันนี้จะทำใส่แค่นี้นะครับ ทำใส่แค่นี้เขาจะไม่ให้ตึง โซ่ที่ขาเด็ดขาดนะครับ เพื่อระบาย เขาแค่ได้ระบายนะครับ ไม่มีอะไรมากมาย หายตกมัน ก็ปกติเหมือนเดิมนะครับ เราต้องศึกษาค้นคว้าช้างแต่ละเชือกให้รู้นิสัยใจคอไปกันได้นะครับ ฉะนั้นอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับ เราเลี้ยงดู เราต้องรู้นิสัยเขาด้วย ดูนิสัยใจคอไม่ใช่อะไรที่ง่ายนะครับ บอกเลยว่าใจล้วนๆเรามีพรสวรรค์ไม่มีพรแสวงก็เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ช้างอยู่กับธรรมชาติดูเนื้อตัว อันนี้กินอาหารธรรมชาตินะครับไม่ว่า ไม่มีอะไรผสมนะครับนี่ เริ่มอยู่ตัวแล้วหญ้าเริ่มอยู่ท้องแล้วนะครับนี่ หญ้าถึงนะครับหญ้าถึง ไปแล้วครับ FC นี่ไม่วาดก็ ทวนสมบูรณ์เต็มที่อ๋อ เดี๋ยวเข้าหลักแล้วรอสักครู่ ใจเริ่มก่อนให้ FC ได้ชมบรรยากาศก่อนนี่การเลี้ยงดู กับธรรมชาติไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับเราจะมาสายมาตอนไหนก็ได้ช้างอยู่กับอาหารการกินแล้วก็น้ำนะครับน้ำถึง ไม่มีอะไรน่าวิตกกังวล ครับบรรยากาศ ขอโทษขออภัยพี่น้องที่หาปลาด้วยนะครับนี่ มาหากินช่วงนี้ยังไม่ได้นะครับเพราะว่าพี่ใหญ่เราตกมันไม่ใช่ว่าหวงนะครับ เอาออกย้ายไม่ทันจริงๆนะครับนี่ พี่น้องจะหาปลากันเยอะนะครับนี่ริมหาดบริเวณนี้ฝั่งนู้น ก็ขอโทษจากใจควานพลายสิริมงคลพลายครอบครัวพลายสิริมงคลพลายโค้กนะครับนี่ เราไม่ได้ตั้งใจเขาตกมันก่อน ย้ายออกไม่ทันนะครับนี่ ขอใช้พื้นที่สักระยะนะครับก่อนจะ เดี๋ยวเขาก็หายตกมันก็จะย้ายไปที่อื่นนะครับบริเวณนี้ชาวบ้านจะหาอยู่หากินกันเยอะนะครับ มาหาอยู่หากินเราก็เข้าใจเขาเหมือนกันนะครับ แต่ทำยังไงได้มันกระทันหันนะครับย้ายไม่ทัน ก็ขอโทษขออภัยณโอกาสนี้ด้วยนะครับพี่น้องหา ชาวบ้านหาอยู่หากิน ตายายที่มาหาปลานะครับนี่ อยู่บริเวณนี้นะครับก็จะ มาหาเยอะนะครับบริเวณนี้ไม่ใช่น้อยๆนะครับเพราะพื้นที่ธรรมชาติหาอยู่หากินไม่ใช่ที่ของใครนะครับ ในแม่น้ำลำคลองในแม่น้ำมูลเนี่ยหากินได้ทั่วทุกคนนะครับที่ขยันหานะครับ ไปแล้วครับ FC ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ